สวัสดีค่ะ วรินญาพาลุยค่ะ นี่วรินญาพาพี่น้องมาเบิ่งดินจ้า มาเบิ่งดินขุดดิน นาวรินญาพ่อเพิ่นแบ่งให้ แบ่งมูลให้ ก็เลยอยากมาเฮ็ด ถมดินตั้งร้านขายของจ้า นี่ก็เลยมาถม ได้คนละ 3 ไร่กว่าจ้า ก็เลยมาเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดโครงการเฮ็ดร้านค้า เปิดร้านค้า ที่ติดถนนทางดำจ้า จากศรีบุญเรืองไปภูกระดึงจ้า นี่ วรินญาว่ามันเหมาะสำหรับเปิดร้านขายของ เปิดร้านขายของชำ เลยถมดินจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ฝันอยากได้ร้านค้า มีร้านค้าน้อยๆ จักร้านจ้า ข้างหลังก็สิปลูกผักเลี้ยงปลาจ้า ไกลเติบอยู่นู้น สุดพุ้นสุดแดนนั่นก็เลยขุดสระจ้า ก็สิขุดสระนี่ก็สิประมาณไร่จ้า พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ก็ตั้งไว้ก็ประมาณ 1,000 รถจ้า นี่สิถมประมาณ 3 ไร่ 2 ไร่กว่า ถมประมาณ 2 ไร่กว่า ข้างหลังก็สิขุดสระประมาณไร่ นี่จ้า โซเฟอร์น้อยจ้า นี่ลูกชายหล่า ขับกับพ่อ ขับกับเสี่ยโอดัมซิ่งจ้า มาถมนาเจ้าของ หัดให้ลูกชายหล่าขับ คนละคันกับพ่อจ้า มีรถดำอยู่สองคัน แมคโครเป็นแมคโครร่วม หารกันจั่งซี้จ้า เวลาไปงานอื่นนั่นกะ แมคโคร 100 รถดำ 100 รถเกรด 30 นายหน้า 20 จ้า รถหนึ่งก็ 250 จ้า พู้นแผนกดัน แผนกดันตาจ้า ตาคอน ธุรกิจครอบครัวจ้า วรินญาก็อยากมีร้านค้าน้อยๆ บัดนี้ก็สิอยู่บ้าน พ่อกับลูกก็สิไปหาดินก็สิแล่นดิน นาเกี่ยวข้าวก็สิเกี่ยวข้าวอะจ้า นี่ลูกชายใหญ่ ลูกชายใหญ่แผนกฉีกตั๋ว <laughs> กลางแดดเปรี้ยงๆ เลย นี่เสี่ยโอดัมซิ่งกับลูกชายคนละคัน รถแมคโครบ่ได้ถ่าจ้า มันใกล้ มันใกล้จังซี่ก็ถอยเอา ถอยเอา นี่ก็แค่ 20-30 รถแล้วจ้า นี่ใกล้ๆ มองเห็นแมคโครอยู่พู้น แมคโคร เป็นแผนกดัน รถดัน นี่จ้า วรินญาว่าสิถมเบิดนี่ ตั้งไว้ 1,000 รถ น่าสิ ถ้าบ่พอก็น่าสิเกินไปนิดหน่อย ขาดเหลือนิดหน่อย นี่รถเที่ยวจ้ะ รถเที่ยวไปเที่ยวมา ก็คือทางผ่านจ้ะ ก็เหมาะสำหรับมีร้านค้า อยู่นอกแน่ก็บ่เป็นหยัง ต่อไปก็อาจสิเจริญ เอา มันก็ดับดีแท้ อันนี้รถพ่อ อันนั้นรถลูก ได้แต่ลูกชายจ้า ซอยเวียกซอยงานจังซี่ล่ะ คันลูกชายก็ได้ ได้ลูกสาวอยู่แต่ก็บ่ได้นำเพิ่น นี่พาไปเบิ่งโชเฟอร์น้อยว่าเพิ่นเมื่อยบ่จ้า ตากับแผนกดันจ้า ตาคอนแผนกดัน ดันดิน ธุรกิจครอบครัวจ้า มีรถไถรถดำ แล้วเขาก็หา มีงานเขาก็เอิ้นแมคโครมาร่วมจ้า เป็นธุรกิจเล็กๆ ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าว มีรถเกี่ยวอยู่สองคันคือกันจ้า อยู่ได้แล้วจ้า บ้านเฮา วรินญาก็ฝันอยากจะมีร้านค้าเล็กๆ ลูกชาย โชเฟอร์น้อย โชเฟอร์น้อยมาแล้ว
เกือบจะขาด
นี่ลูกชายใหญ่ ลูกชายใหญ่แผนกฉีกตั๋ว ก็บ่ใส่คู่ดีมาไว้ล่ะ โอ้ โอ้ย เก่งสายหล่า หัดงานให้แล้วจ้า รอบที่แล้วไปนอน ไปนำรถนอน ไปนำพ่อ รอบนี้พ่อให้ลองขับเก่งแล้วจ้า นี่แต่เช้าละ เนี่ยขับแต่เช้าแล้วกับพ่อคนละคัน เด็กน้อยหัวเร็วจ้า บอกส่ำใดส่ำหนึ่งเขาก็รู้เรื่องละ โอ้ เก่ง เก่งเว้ย ฮ้อน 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 ตาย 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 ร้อน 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 นี่โชเฟอร์น้อยเรา โชเฟอร์น้อย FF FF สายลุย ตาย ตาย แม่ฮ้อน เพิ่นบอกว่าปีหน้าออกให้เอฟอีกเด้อคันหนึ่ง ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปขี่คันนี้แล้ว จ้ะ โชเฟอร์น้อยเริ่มเก่ง ค่อยหัดไปซะละจ้า นี่รถพ่อ อันนี้รถลูก อ่ะ ผู้ใดติ้งนองติ้งนองมาเอฟ ผู้ใดบอกตามเตะ
อ๋อ ก็หมู่ทับกัน
อ๋อ จ้ะ นี่วริญญาก็สิขุดสระทั้งหลังจ้ะ นี่ ขุดสระทำเกษตรเลี้ยงปลา เอาต้นไม้มาปลูกจ้ะ คือสิร่มรื่นดี ทั้งข้างนี่ก็ของญาติๆ ละจ้ะ เพิ่นปลูกอ้อย แต่วริญญาว่าสิขุดสระ ว่าสิขุดสระข้างหลัง ทางหน้าก็สิเฮ็ด นี่จ้ะ ทั้งเบิด 3 ไร่กว่า เกือบ 4 ไร่พุ้นละจ้ะ จั่งใดเดี๋ยววริญญาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะ สำหรับคนที่สู้ชีวิต วริญญาก็สู้คือกันล่ะจ้ะ เนี่ย หาเงินได้ก็มาเฮ็ด เพราะว่าแก่โตมาก็ว่าสิกลับมาอยู่บ้าน มีธุรกิจของเจ้าของ วริญญาก็สิมีร้านค้า ลูกกับพ่อก็สิไปนำรถ รถดำก็สิไปนำรถดำ หน้าเกี่ยวข้าวก็สิไปรถเกี่ยว หน้าไถนาก็สิไปรับจ้างไถนาจั่งซี้ล่ะจ้ะ วริญญาก็สิเฝ้าร้านค้า อันนี้คือความฝันของเจ้าของนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วรินญาพาลุยแหน่เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าวรินญาสิอัปเดตให้เบิ่งว่าไปถึงใด สำหรับคลิปนี้ก็ไปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า